สีชมพูสดใสเลย สีประจำโรงเรียนค่ะ แวะมาส่งค่ะ สีชมพูสดใสเลย สีประจำโรงเรียนค่ะ แวะมาส่งค่ะ
นี่อาหาร นี่นี่ว่า นี่ นี่มัน มันกินไม่ได้
Good morning ค่ะ คุณอา นะคะ มันมันตอน สิบห้านาฬิกาทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมันมันรวยๆนะคะ บ๊ายบายเจจ้า
ถ้าไงก็ โทรไปถ้าจะเดินทาง
อืมอืม
มันไปหมด
ว้าวโคลัมเบีย
พอที่เขาเต้นเต้นแก๊สนี่ มันไปแล้วที่ไปอยู่ได้มากเลย เอาไหม
กบสวัสดีพี่ลำดวนนะคะ พี่วันสวัสดีพี่กบค่ะ สวัสดีพี่หมูจากน้องภูมินค่ะ สวัสดีนะคะ
ไป
นี่โอ้เอาไป
บอกค่ะครู
ฮะ
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นสิไปกินมื้อใด วิภารัตน์สวัสดีจ้า ภูใจบิวเรียนารี I like to meet you me too I like to meet you too ว้าว โคลัมเบีย กดดวงใจที่หกแล้วจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพ่อวิจิตรโอ้เอาไป
บอกค่ะครู
ฮะ
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นสิไปกินมื้อใด
ว่า
อันใด
เพิ่น
ใจตำถั่วค่ะพี่วาน
เออนั่นแหละไปกินกับแฟนเกี่ยวละประมาณนั้น จะสิส่งรูปไปให้เบิ่ง
พี่กบสวัสดีพี่วันค่ะ Come to โคลัมเบีย แม่นิรินสวัสดีนะคะ แม่นิรินก็สวัสดีพี่ไพวันค่ะ ล่าเด้ สิมาขอรูปภาพก็ได้
เอกสารหลายแม่นบ่
แม่นิรินสวัสดีนะคะ แม่นิรินก็สวัสดีพี่ไพวันค่ะ
พูดมันมีกล้องไห้อยู่พุ่นบอกว่าบอกว่าบอกว่าไปไปอย่าง นี่แบบนี้ไหน
Ah no I want to go to Ah no น้องใจพี่เก็บของแป๊บนะคะ เชิญเลยค่ะพี่ลำดวน
มันอยู่
โคลัมเบีย กดดวงใจที่หกแล้วจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพ่อวิจิตร
ตอนตอนนี้เนี่ยคือโอนรายตอนนี้เขาเปิดระบบรายภาคให้เราโอนจากทูสคูมามามาก่อนกลางภาคกลางภาค
ต้อนรับค่ะ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ Hi Arnold อ่านรวมวันลาค่ะ
หรือเปล่ายาย มันเป็นที่เน็ตหรือเปล่ายาย
ขอบคุณ On Europe, I think Colombia is on Europe. That right?
ไปพอใจมันสิมีที่ว่าไปหาได้ขายอยู่ บ่ต้องขออยู่
My city is Francesca. Francesca. ปกติเขาเอาปีเดียวใช่ไหมท่านรอง ปีเดียวเนาะวันลาเนาะ What city do you live in Colombia, Arno? What city? ล่าเด้ สิมาขอรูปภาพก็ได้
เอกสารหลายแม่นบ่
สวัสดีคุณครูอูพี่วัน
สวัสดีครับพี่วัน
What city do you live in Colombia Arno What city บ้านเนาะวันนี้
ต่อมาฉันเลยแบบถ่ายรูปเลย
โอ้ย พี่วัน ใจเป็น
เจอไหม
เจอ
มาไปถ่ายเอกสารแล้วก็เขียนเลย แล้วก็
จากพี่ลำดวนค่ะ
เจอไหม
เจอ
มาไปถ่ายเอกสารแล้วก็เขียนเลย แล้วก็
เอ่อสันนิษฐานอันแรกเลย น่าจะเป็นเพราะระบบ เอ พี เอส ค่ะ เอ่อสันนิษฐานอันแรกเลย น่าจะเป็นเพราะระบบ เอ พี เอส ค่ะ
แม่นิรินสวัสดีนะคะ แม่นิรินก็สวัสดีพี่ไพวันค่ะ พี่กัญญารัตน์ทำเสียงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อุดมวิทย์มุกดาหารค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุธีราแก้วบัวเรือง แก้วบัลลังก์ ยินดีต้อนรับ สีชมพูสดใสเลย สีประจำโรงเรียนค่ะ แวะมาส่งกับ
เจอไหม
เจอ
มาไปถ่ายเอกสารแล้วก็เขียนเลย แล้วก็
อ่า
อีกแล้วที่ยังอีก
He live in ปทุมธานี Thailand อาโน
อันนี้
ตายแล้วมาเป็นบ้าเพราะเราได้ยังไง
เออเจ็ดแปดนี่แต่เครื่องนี้
You think I so beautiful?
คือลั่นไปหาเปิดหาเปิดหา ได้ก็ถึง
อาโน
ทาง ไปปั๊บมันติดโลกหอดดิ ลั่นนะ มันถึงลั่นไปเสียลั่นไป จะได้ร่วมเป็นคนอันนี้
ตายแล้วมาเป็นบ้าเพราะเราได้ยังไง
เออเจ็ดแปดนี่แต่เครื่องนี้